สวนสภ.กระทู้ กำลังจะแถลงข่าวเกี่ยวกับพม่าแทงคนไทยเสียชีวิต ซึ่งเราไปดูโฉมหน้าของพม่า ที่แทงคนไทยเสียชีวิตกันครับ
เดินเข้าตรงกลางเลยครับ
อ่าร้อย
แผ่นเดียวแผ่นเดียวแผ่นเดียว
ท่านครับขอให้พูดถึงพฤติการการจับกุมของ ผู้ต้องหาทั้งทั้งหมดครับว่าจับกุมได้ยังไงเกิดเหตุอะไรขึ้น
เอาคนปฏิบัติเลยอ่ะเนื้อ
ครับ
เอออ่ะได้
ในเคสนี้นะครับเมื่อ ตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบเอ็ด นะครับสิบเอ็ดมีนาครับก็การสืบสวนก็ได้จากภาพวงจรปิดนะฮะหลังจากที่เกิดเหตุนะครับ ที่งานมหรสพนะครับก็ปรากฏว่ามีคนไทยนะฮะขับรถจักรยานยนต์มานะครับกลางถนนทันใดนั้นก็มีกลุ่มชาวพม่าประมาณร่วมสิบคนครับ เข้ามาห้ามรถแล้วก็เข้ารุมทำร้ายนะโดยคนแรกก็คือนายแม็กซ์นะครับเข้ามากั้นรถแล้วก็ แล้วก็มีพวกพวกวิ่งเข้ามารุมตีแล้วก็อีกหลายหลายคนก็ใช้นะครับ <coughs> เหล็กขูดชาร์ปอันนี้ซึ่งเราไปค้นค้นพบนะครับที่ห้องของเขาพร้อมที่มีคราบเลือดอยู่นะครับ ซึ่งการกระทำในครั้งนี้นะครับมองเห็นว่านะครับแม้กระทั่งนะครับในเวลาที่เป็นช่วงที่มีคนเยอะนะครับแล้วก็อยู่ในที่ชุมชนนะครับแล้วเขาเนี่ยไม่ใช่คนบ้านเรา เป็นคนที่เข้ามาทำมากินนะครับคนที่ <coughs> ควรจะต้องอยู่ในระเบียบวินัยแล้วก็อยู่ในแนวทางที่นะครับอยู่ในกฎหมายในร่องในรอยแต่กลับมาก่อการนะครับโดยที่ไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมืองเลยนะครับ แล้วก็จากการดำเนินการในครั้งนี้ครับทางท่านผู้กำกับแล้วก็ท่าน รองภูเดชนะครับก็ได้สั่งการให้ผู้ผมนะครับเร่งติดตามนะครับแล้วก็จากการ ดูในภาพ วิดีโอนะฮะเราก็จะเห็นว่า หลายหลายคนนะครับ ก่อเหตุในครั้งนี้ด้วยความรุนแรงและโหดร้ายนะครับก็ทางชุดสืบสวนสภ.กระทู้นะครับก็เร่งติดตามจับกุมแล้วก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับนะครับจึงได้มาแถลงข่าวในวันนี้ครับ
มูลเหตุที่ทำให้เขาไป มูลมูลมูลเหตุที่ทำให้กลุ่มนี้ค่ะ
ก็อย่างนี้ครับ
ไปทำร้าย
คือคือเหตุเกิดจาก งานสมโภชถนน ครับ ครับ ก็มีการจัดงานรื่นเริงขึ้นมานะครับก่อนเกิดเหตุสองวันนะครับ กลุ่มพม่ากลุ่มนี้ได้ไปไปเที่ยวงานนะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ย แรงงานชาวต่างด้าวเนี่ยต่างชาติเนี่ยปกติแล้วไม่ควรที่จะออกจากจากบริเวณที่พักนะครับแต่กลุ่มพวกนี้ก็ออกมาเที่ยวร่วมกับคนไทยเสร็จแล้วก็ไปเจอกับกลุ่มวัยรุ่นของคนไทยเราในในพื้นที่แถวนั้นก็เกิดความไม่พอใจกันก็มีการทำร้ายร่างกายสายสืบของสภ.กระทู้เนี่ย เอาตรวจตรวจสอบนะบุคคลต่างด้าวเหล่านี้จนกระทั่ง พบว่าเป็นเป็นแรงงานต่างต่างต่างด้าวชาวพม่าอยู่ในพื้นที่เราก็ค่อยๆทยอย นำจับกุมมาทีละคนทีละคน พร้อมกับขออนุมัติศาลออกหมายจับ
ข่าวทราบว่าตามนโยบายของสำนักงานโทปัญญามาเม่นนะครับและผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตนะครับ นะครับให้เพิ่มความเข้มในการระมัดระวังนะครับเนื่องจากของเราเป็นสถาน
อันนี้ก็มันเป็นการแก้แค้น ที่
น่าสงสารว่าเป็นคนบริสุทธิ์จริงๆครับ
ที่
แล้ว เนื่องจากเหตุเกิดลักษณะต่อนะครับท่านผู้กำกับเลยให้นโยบายว่า เมื่อวานนี้ได้เรียกประชุมผู้ประกอบการ แรงงานต่างๆเพื่อควบคุม
การ สิ่งที่สำคัญเนี่ยผู้ประกอบการกลับได้ประโยชน์นะครับเพราะว่าถ้าแรงงานนะครับเขาเหน็ดเหนื่อยออกมาซื้อของหรือพักผ่อนได้แล้วกลับไปเนี่ยนะครับไม่ได้อยู่จนดึกหรือมืดค่ำนะครับเช้าก็ได้ได้มีข้อเสนอแนะมาจาก
ห้ามออกจากสถานที่พักที่สี่โมงสี่ทุ่มค่ะ กรณีเรื่องค่าตัด
แต่แล้วนะของกลางในชื่ออะไรครับ เหรอ
นี่ถือเป็นผลงานชิ้นโบแดงของเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนของสภ.กระทู้ที่สามารถจับกุมแรงงานต่างด้าวที่แทงคนไทยเสียชีวิตซึ่งทราบว่าคนที่ถูกแทงเสียชีวิตนั้นไม่ได้มีมูลเหตุ กับพม่ากลุ่มดังกล่าวที่ถูกจับซึ่งพม่ากลุ่มนี้ไปมีปัญหากับอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งผู้ตายขับรถผ่านมาพอดีก็ถูก แรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้ ปิดล้อมถนนปิดถนนและก็ใช้อาวุธมีดจ้วงแทงและก็รุมทำร้ายจนเหยื่อเสียชีวิต นี่คือเป็นพฤติกรรมที่โหดเหี้ยมของแรงงานต่างด้าวซึ่ง เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน ของสภ.กระทู้ จะขอความร่วมมือกับผู้ประกอบการไม่ให้แรงงานต่างด้าวออก พื้นที่ ออกจากที่พักหลังสี่ทุ่มซึ่งก็จะต้อง เข้มงวดในเรื่องการติดการพฤติกรรมของ แรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้มากขึ้นซึ่งเป็นพฤติกรรมที่โหดเหี้ยมที่ แทงคนไทยทั้งทั้งที่ไม่ได้มี มูลเหตุจูงใจหรือว่าขัดแย้งกันมาก่อน เสริฐ ภูเก็ตรายงาน